รัสเซียปฏิเสธส่งโดรนโจมตีโปแลนด์ เดินหน้าถล่มคลังแสงยูเครนตะวันตกครั้งใหญ่ วันที่ 11 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash Big War เดือดพลั่กนะคะ สนามรบศึกตัวแทนยูเครน หลังวอร์ซอสอยโดรนล้ำน่านฟ้าถึง 19 ลำ ทุกฝ่ายระทึกค่ะ ว่ารัสเซียเปิดฉากโจมตีสมาชิกนาโต้จริงหรือ และนาโต้จะตอบสนองอย่างไร อันแรกเลย โปแลนด์เรียกประชุมมาตรา 4 กองทัพโปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้นะคะแถลงเมื่อเช้าวันพุธว่า ได้ยิงโดรนที่ลุกล้ำน่านฟ้าระหว่างการโจมตีของรัสเซียในยูเครนประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจเป็นการกระตุ้นเตือนครั้งใหญ่สำหรับยุโรป แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นโดรนของรัสเซีย มีแต่สื่อยูเครนและสื่อตะวันตกนั่นแหละ บอกชัดไปเลยว่าโดรนรัสเซีย ด้านรัสเซีย ทั้งโฆษกเครมลินนะคะดมิทรี เพสคอฟค้าประจำ และกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันชัดว่ารัสเซียไม่ได้มีแผนโจมตีโปแลนด์แต่อย่างใด โดรนที่โปแลนด์เอามาเผยแพร่น่ะไม่น่าจะใช่ของรัสเซีย เพราะโดรนเกรัน 2 ของรัสเซียนั้น ใหญ่มีขนาดใหญ่เป็นตัวอัปเกรดนะคะ มีพิสัยการยิงไกลถึง 700 กิโลเมตร และรัสเซียยิงโดรนจากระยะไกล โดรนที่ปรากฏนั้นถูกยิงตกแล้ว นั้นน่าจะมีพิสัยยิงประมาณ 250 กิโลเมตรได้กระมัง ถ้ารัสเซียจะโจมตีวอร์ซอจริง ไม่ใช่แค่โดรนแน่ สมเหตุสมผลนะคะ ไม่แปลกใจที่เอกสารทางการของโปแลนด์ไม่ได้ระบุว่าโดรนของรัสเซีย ที่สำคัญเปสคอฟยังบอกอีกว่า ทางเราไม่ได้รับโทรศัพท์หรือเอกสารร้องเรียนหรือต่อว่าอะไรจากโปแลนด์เลย แปลกไหม เห็นมีแต่สื่อแต่ที่สำคัญคือเซเลนสกี้กับสสอเมริกาเนี่ยเชียร์เลยเจอให้ยูเครนส่งลูกยาวไปถล่มรัสเซีย แต่ทางฝั่ง ทัสนะคะ ผู้นำของโปแลนด์ไม่ได้ทำและไม่ได้พูดตามที่สื่ออยู่ กลาโหมรัสเซียแถลงผลการโจมตีของวันพุธว่าได้โจมตีครั้งใหญ่ต่อยูเครนด้วยอาวุธความแม่นยำสูงทั้งระยะไกล จากทางบกทางทะเลและทางอากาศไปยังเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ทั่วยูเครน รัสเซียบอกยิงจริงนะแต่ยิงทั่วยูเครน ไม่ได้มีเป้าหมายจะโจมตีโปแลนด์แต่อย่างใดมีการโจมตีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยูเครนในเขตภูมิภาคอิวานโนฟรังคอฟ คเมลนิสกี้ สโตมี และลวอฟ ลวอฟนี่ติดเลยกับโปแลนด์นะคะ โรงงานเป้าหมายเหล่านี้ทำหน้าที่ผลิตและซ่อมแซมยานเกราะและอากาศยานของกองทัพอากาศยูเครน เครื่องยนต์และส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ นั่นก็คือ 5-6 เมืองเนี้ยเป็นแหล่งผลิตซ่อมแซมอาวุธยุทโธปกรณ์ของยูเครน แต่เห็นไหมมันอยู่ติดโปแลนด์ ใครล่ะส่งให้ ดังนั้นรัสเซียจึงไม่เกรงใจค่ะ ไปกัดชัดซัดแหลกลูกเดียว สำหรับชานเมืองลวอฟนั้น มันอยู่ติดใกล้ชายแดนโปแลนด์มาก กองทัพได้โจมตีโรงงานผลิตยานเกราะของลวอฟ โรงงานซ่อมอากาศยานของรัฐ ผลิตอากาศยานไร้คนขับระยะไกล และเป็นสถานที่ซ่อมแซมเครื่องบินไอพ่นและยานเกราะของยูเครน แจ้งแล้วนะ เป้าหมายอยู่ข้างๆโปแลนด์ต่างหาก เป้าหมายไม่ใช่โปแลนด์ นี่บอกชัดๆ รายงานผลการปฏิบัติงานด้วย ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการซ้อมรบใหญ่อีกด้วยนะคะ เขาเรียกซ้อมรบซาปาด 2025 ระหว่างรัสเซียและเบลารุส เริ่มมาแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้ยาวไปถึงวันที่ 16 กันยากลางเดือนนี้ละค่ะ โปแลนด์ประกาศปิดชายแดนติดเบลารุสทันที เพื่อเฝ้าระวังกลัวจะมีการละเมิดน่านฟ้าจากการซ้อมรบ ที่สำคัญการซ้อมรบครั้งนี้คือการซ้อมรบทางยุทธศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ เพราะว่าเบลารุสนั้นมีการติดตั้งโอเรชนิกที่พร้อมใช้หลายระบบแล้ว โปแลนด์เรียกร้องประชุมนาโต้ด้วยมาตรา 4 คือการประชุมสมาชิกนาโต้แบบฉุกเฉินนะคะ หากเกิดสถานการณ์จำเป็น เขาก็จะคุยกันที่บรัสเซลส์นั่นแหละ อาจจะมีวิธีการสื่อสาร อาจจะใช้ video conference หรืออะไรก็ตาม เขาก็จัดประชุมฉุกเฉินได้ ไม่ต้องเชิญไปถึงที่บรัสเซลส์ ผลการประชุมเนเธอร์แลนด์ส่งฝูงบินรบ F-35 ไม่ได้ระบุจำนวนนะคะ แต่ใช้คำว่า ฝูงบิน และโรมาเนียส่ง F-16 เอามาให้โปแลนด์เข้าประจำการนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์สู้รบใหญ่กับรัสเซีย ลิทัวเนียและลัตเวียประกาศตรึงชายแดน แต่ไม่ได้ส่งทหารเพิ่มค่ะ เพราะเพิ่มแล้วตอนต้นปีนะ ตอนนั้นที่มีซ้อม Steadfast ของนาโต สรุปก็คือนาโต้น่ะยกระดับเฝ้าระวังค่ะ ขยับค่ะ แต่ยังไม่ได้ขยื่น ยังไม่ได้ส่งทหารเข้าพื้นที่โปแลนด์ภาคพื้นดินแต่อย่างใด ด้านรัสเซีย แม้จะไม่ได้จงใจ จะถล่มวอร์ซอ แต่ท่าทีก็เหมือนขู่หรือท้าทายอยู่ไกลๆ เพราะวันนี้ยังจัดหนักนะคะ ส่งตู 95 บินทิ้งระเบิดตัวเต็ง 6 ลำเลยครึ่งโหลนะ หอบขีปนาวุธ K-101 โจมตียูเครนตะวันตกอีกแล้ว แต่โจมตีจากระยะไกล แค่ติดชายแดนโปแลนด์เท่านั้นแหละ ปูตินเคยบอกแล้วว่า เครื่องบินรบใครจะอยู่ที่ไหนรัสเซียไม่สนใจ แต่หากบินล้ำเข้ามาในดินแดนยูเครนเมื่อไหร่ ก็ถือว่าจะมารบกับรัสเซีย พร้อมเผชิญหน้าโดยตรง ประมาณว่าถ้าจะ dogfight ก็มาเลย
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493